สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำสิ่งดีๆกันนะคะ เดี๋ยวเรานะจะไปบริจาคเลือดนะคะ ให้กับเนาะผู้ป่วยนะคะ ก็คุณแม่ของเพื่อนเองเนาะเขาป่วยหนักมากเลยต้องการเลือด วันนี้เลยจะพาทุกคนนะคะ พาไปทำสิ่งดีๆ พาไปทำบุญกันค่ะ คือก่อนหน้านี้เป็นเบาหวานเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะบริจาคเลือดได้ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ คือน้ำตาลในเลือดสูงมากนะคะ แต่คืออยากทำบุญอะเออ ก็เลยจะพาทุกคนไปลุ้นที่โรงพยาบาลว่า วันนี้เราจะให้เลือดได้ไหมคะนะ เย้
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ทำการกรอกประวัติของเราให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าไปในธนาคารเลือดนะคะ เสร็จแล้วพยาบาลเขาจะวัดความดันแล้วก็เช็คเลือดของเราว่าใช้ได้หรือไม่นะคะ
เอ๊ ทุกคน ตอนนี้นะคะเราได้เช็คเลือดและวัดความดันแล้วนะคะ ชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ ปรากฏว่าบริจาคได้ค่ะ เย้ เราได้ช่วยเพื่อนแล้วนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็นะคะ เขาให้เราเข้าห้องน้ำแล้วก็กินไมโลแก้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ เราอะค่ะเข้าไปในห้อง แล้วก็บริจาคเลือดช่วยเหลือคนกันค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเอ่อถังเนียวปิ้งเนาะ หรือว่าเบาหวานที่เป็นครั้งที่แล้วอะค่ะ อ่า คือแบบสามารถบริจาคเลือดได้อะ ไม่มีเบาหวานแล้วอะค่ะ โอ้ ดีใจมากๆเลยเนาะตรงนี้นะคะ โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ